ฮัลโหลได้ยินไหม stream แล้วอืม
ได้ยินแหละ
ได้ยินอยู่
อืม ได้ยินไหมคนดู
เออ
ได้ยินปะ ได้ยินไหมยังไม่มีคนดูเลย <laughs> เดี๋ยวนะ
เออพวก เองอยู่ ไหนกัน
ทำไมเสียงปันสะดุดจังวะ
อยู่เกาะเริ่มต้น
อู้ ไกลเติบเลยว่ะ
ได้ยิน
โอ้ยทำไมมันแหลกจังวะเฮ้ย
<laughs>
นี่ข้าน่าจะไปไม่ถึง
เดี๋ยว
เดี๋ยวต้องเล่นภาพแบบดินน้ำมันก่อน ฮัลโหลสวัสดีคนดูทุกท่านด้วยนะ ก็อย่าลืมกดติดตามด้วยถ้าอยากแสดงความคิดเห็นเนาะ โอเค ก็อย่าลืมกดติดตามด้วยถ้าอยากแสดงความคิดเห็นเนาะ โอเคเดี๋ยวขอดูคลิปย้อนหลังแป๊บนึงนะภาพแบบดินน้ำมันก่อน
แป๊บนึงนะ
ฮัลโหลสวัสดี
ได้ยิน
โอ้ยทำไมมันแหลกจังวะเฮ้ย
คุณ
อ๋อฮัลโหลสวัสดี
ใช้ คน อะไร
โอเคงั้นข้าปรับให้ไมค์เพื่อยังเป็นสุดเลยแล้วกันพูดธรรมดาไม่ต้องพูดดังมากนะ
เดียวเนี่ย
เสียงเองก็จะดู ดนะเว้ย
ใช่เหรอ
นี่แหละ
อยู่ไหนกันเอ่ย รับ ally ก่อนได้ไหม ฮัลโหล อยู่ไหน
ฮะ
อยู่ไหนกันเนี่ยรับ ally หน่อยดิ
ปิดภาพพื้นหลังไม่ได้ อืมนะ
ใครอะไรกับใครวะเนี่ยไอ้ไอ้เหรอไอ้อยู่ไหน
เอ้า เร็วๆเลย ออกทำไมอ่ะ
ไอ้มาเกาะเริ่มต้นดิ
ขอออกเกมแป๊บนึง แม่งบั๊กว่ะ
มันบั๊กหรือเน็ตกาก <laughs> มันบั๊กหรือเน็ตกาก
แม่งบั๊กแบบบั๊กเลยอ่ะ
นะ
เน็ตมากกว่านะ
งั้นเดี๋ยวรอ
เกมคิงมันใช้เน็ตเยอะ
เอาเนี่ยนะ เข้าเนี่ย ได้เน็ต
สวัสดีคนดูย้อนหลังและคนดูที่ดูสตรีมมิ่งสดกันด้วยนะ
อย่าง
ได้
เว็บ มัน
ไม่
สวัสดีคนดูย้อนหลังและคนดูที่ดูสตรีมมิ่งสดกันด้วยนะ
สะดุด จัง วะ
โอเค อยู่ไหนกัน
เน็ตได้เวฟ ไม่
ไม่
ดี
เน็ตค่ามันไม่ได้ไม่ดี แต่ค่าไลฟ์สดไปด้วยมัน
ว่ะ
เออมันเหมือนโหลดเกมอะโหลดเกมมาเล่นไปด้วย มันจะประมาณนั้นอะ แล้วไอซ์อยู่ไหนวะเนี่ย มาเกาะเริ่มต้นดิ
มันติดปัญหาหน้าต่างลอยบอกไหม
ไปไหนกันน่ะ หายตัว ไอซ์มาเกาะเริ่มต้นดิ
มันมัน
ก็วันนี้เราจะมาพาเพื่อนฟาร์ม
อืม
เพื่อนที่เลเวลแค่สองร้อย อืม
ฝันเขาได้ยังเนี่ย
อ่ะฮะ
ฝันได้ยังเนี่ย
เห็นปันอยู่ในเซิร์ฟอยู่เนี่ย กินผลอะไรดี เอาไปเล่นเฉย
มาจ้ะขึ้นมา
ๆผลระเบิดดีกว่า
ฝันแล้วก็ไปเซฟที่นู่นด้วย
อืม
ลองกินเล่นๆดูเฉยๆนั่นน่ะ ไอ้มาก่อนเริ่มต้นดี เสียงดังฟังชัดเจน โอเค เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเพื่อทำให้ Roblox เริ่ม
เวฟรับไอไลน์หน่อยสิ
เอาแป๊บนึงแป๊บนึง
รับไอไลน์หน่อยก็ได้
ขอทำให้ไลฟ์มันลื่นขึ้นอีกนิด
เออเองรับไอไลน์ก่อนดิ
เดี๋ยวนะ ไหนวะ ไออะไร อ๋อ
ใช่ก่อนนี้ปะวะ
รับรับไอไลน์อันปันแล้วแต่ไม่เห็นชื่อไอนะ
ไม่ใช่ดิ
ไอเวฟมีคนดูสักคนหนึ่ง
ทางนู้น
อ่าแป๊บ
มีคนดูยัง
เหรอ
แป๊บนึงนะ น่าจะมีอยู่ พอไอ้บุ้งจะมาดูนี่ไง เดี๋ยว ขอทำให้ไลฟ์มันลื่น
โลเวฟ
เดี๋ยวขอทำให้ไลฟ์มันลื่นขึ้นสักครู่นะ
เดี๋ยวนี้
กำลังไป อุ้ย
ไอเวฟมีคนดูยัง
มีแล้ว
นั่นไงถ้าเห็นไอไลเวฟอยู่นะตรงไปนะ
เอ้ยเวฟแกรับไอไลน์ค่าสิ
ซ้ายมือหน่อยนึง
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งใจเย็นใจเย็น
ตัวนี้ปะวะไม่ใช่ก่อนไหนวะ
ซ้ายซ้ายซ้ายเออตรงไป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 นั่นแหละ
โอเค
ก่อนหน้าแหละ
ลบไปเลย
เอ็งเห็นค่าไหมเนี่ยไอไลค่าเนี่ย
อ๋อนี่ไง ข้าเพิ่งพาไอ้ปันมา
เดี๋ยวขอเกมเข้าใหม่ก่อน
ไอ้เว็บเอกอะไรไปไลน์หน่อยดิ
บอกขอออก
ไอเว็บอยู่ด้านบน
ขอเกมเข้าใหม่ก่อนแป๊บหนึ่ง
อยู่นี่
เออ เออ
เป็นไรอ่ะ <laughs> เป็นไร
เอ้า
ด้วย
เออ
save ด้วยเนี่ย
โดดสูงไหมครับพี่ผมโดดสูงไหมครับพี่
save ด้วย save ตรงนี้ด้วย
เป็นไรอ่ะ
ไม่ save ได้ไหม มัน bug เพราะเน็ตค่าดีอยู่ เน็ตค่ายังดีอยู่
เดี๋ยวนะ ขอเข้าแป๊บหนึ่ง ขอเข้าใหม่ก่อน
ไข่นี่
โอเค เน็ตยังเสถียรอยู่เนาะ
เว็บคุงเว็บคุง อยู่ไหนเว็บ
เสียงเว็บหาย
ก็บอกว่าแป๊บหนึ่งออกเข้าใหม่ก่อน
<coughs> เลยจริง ขึ้นมานี่มาไอ้ขึ้นมานี่ไอ้ขึ้นมานี่
เดี๋ยวไลฟ์ต่อไปเล่นอาราตี้ทิปกันไหม
ไอ้มานี่เร็ว ขึ้นมา
ไอ้ไลฟ์ต่อไปเล่นอาราตี้ทิปปะ
ไอ้ขึ้นมา
ไปไหนกันอะ
ข้ามีผลตอนนี้ข้ามีผล
ก็ขอโทษคนดูด้วยที่เมื่อกี้ทำให้แบบดู stream lag ๆไปเนาะ
อยู่ด้านบน
ดูได้อยู่แหละ
ตอนตอนนี้ข้ามีผลยางผลทรายผลยีราฟผล
อ้าว ไอ้ไอ้กดออกไปแล้ว
อุ้ม
กิน
ผลเงา
กินผลยางเลย
ผลหมุนผลเก่งผลมนุษย์
ไอ้จอยตามมาดิ
ไม่เอาอ่ะไม่กินอ่ะ
ไอ้ป้ากินผลยางเลย
ไอ้จอยตามมาดิ
ข้าเอาผลอันนี้ดีกว่าข้าผลนี้
เนี่ยข้าก็อยู่ก่อนเริ่มต้นเนี่ย
อ๋อโอเคโอเคแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
เนี่ยข้ารู้
ข้าอยู่นี่
ทำไมเน็ตแต่ละคนมันรู้สึกแปลกๆไงก็ไม่รู้อะ ไอเน็ตคน stream นี่แหละ <laughs> แม่งเข้าแบบ
เหมือนโดนดูถูกยังไงไม่รู้อะ
ทำไมเวลาค่า stream แต่ละรอบมันต้องมีอุป
อืม
ใช่
มันต้องมีอุปสรรคตลอดเลยวะฮะ
ไอเวฟอยู่ไหนวะ
ไม่ได้
นี่ไงก็เนี่ยเว็บ
นี่ไงนี่นี่นี่
หรอ
นี่นะ ขอโทษคนดูด้วยที่เมื่อกี้ทำให้ดูภาพแหลกๆไปเนาะ เพราะว่าลืมปรับ Roblox นิดหน่อย เออเนี่ยเพื่อนผมสองคนมายืนตรงนี้มายืนตรงนี้ เนี่ยเพื่อนผมสองคนคนนี้เวลสองร้อยคนนี้เวลเออเท่าไหร่นะ ถืออะไรอ่ะ ฮะผลอะไรวะน่ะ โมเดลมันยังไม่โหลดอะดิ
อะไรหน่อย
โอ้โห ก็ว่านึกว่าให้ผลดีๆ เกลือนี่เอง
มอง ไม่เห็น เลย
ไม่เห็นเลยเพราะว่ามันข้าเพิ่งเข้าเกมไง
อยู่เนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวดูไลฟ์ก่อนดูไลฟ์
มอง
นี่เอง
ไม่เห็น เลย
ไม่เห็นเลยเพราะว่ามันข้าเพิ่งเข้าเกมไง
อยู่เนี่ย
รู้สึกว่าข้าแหลกมาก
ไอ้
ทำไมมันแหลกจังเอ่ย ทำไมเล่นธรรมดามันไม่ค่อยแหลก อวด อวดดาบธงสักหน่อย ปักธงไงปักธง
อืม ปันไม่กินผลยางเหรอ
อืม
เฮ้ย ปานดีนะผลยางอ่ะใช้ดิ
ยางดีนะ
อยากได้ผลแบบเองไง
อ่ะ
ไอใช้ผลอะไร
ไอเห็นข้าบ่เนี่ย
เห็น
อืม
หมายถึงว่าไอใช้ผลอะไร
เว็บทำไมข้าไม่เห็นแอร์ไลน์เองวะ
ไม่
ทำไมข้าไม่เห็นแอร์ไลน์ของเองข้าเห็นแต่ของไอไอ
ไอเห็นข้าไปไหนเว้ย
ข้ารับแอร์ไลน์หมดแล้วนะ
เว็บไอเห็นข้าใช่ไหมอ๋อเห็น
เห็นเห็นเห็น
เออ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ไม่ไม่ ห้าหก สี่ หนึ่ง
เฮ้ย เอ้าไปไหนกันน่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวขอปิดไลฟ์ก่อนนะ เพราะว่าไลฟ์นี้มันแหลกเกินไป